สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะสำหรับคนที่ มีอาชีพเลี้ยงวัวก็คงต้องได้รับผลกระทบ อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะฮะพูดจาภาษาวัวนะครับมี คำแนะนำแล้วก็มี เขาเรียกว่า ชี้แนะนะครับว่า เลี้ยงวัวแบบไหน ถึงจะได้เงิน เร็วที่สุดไวที่สุดนะครับเลี้ยงวัวยังไงนะฮะให้ได้เงินมา หมุนเวียน นะครับในครอบครัว ในบ้านในอาชีพของตนให้ได้ไวที่สุดนะครับ ผม จะเล่า สาม วิธีการเลี้ยงให้พี่น้องฟังคร่าวๆนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ เลี้ยงวัวต้นน้ำ นะฮะ เลี้ยงวัวต้นน้ำ นะครับก็หมายความว่า เลี้ยงวัว ผลิตลูกผลิต สายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะให้ เขาได้ ออกลูกมาให้เรานะครับเพื่อที่จะได้ขายต่อเพื่อที่จะได้ส่งต่อนะครับ ออย่างที่สองก็คือเลี้ยงวัวกลางน้ำนะฮะเลี้ยงวัวกลางน้ำก็ ลักษณะของ วัวขุน นะครับวัว ซื้อมาขายไป นะครับ แล้วก็ วัวปลายน้ำนะฮะก็คือ ลงเชือดลงชำแหละอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ วันนี้นะครับเท่าที่ ประสบการณ์ของพูดจาภาษาวัวได้สัมผัสมาเนี่ย ผมจะสรุปให้พี่น้องง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องครับว่าการเลี้ยงวัวแบบไหนนะฮะถึงจะทำเงิน ทำกำไรให้เราได้ มากที่สุดนะครับ ผมสรุปได้ง่ายๆเลยนะฮะการเลี้ยงวัวแบบ ซื้อมาขายไป หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ นายฮ้อย นะฮะนายฮ้อยกับนายหน้าไม่เหมือนกันนะครับนะฮะนายฮ้อยเนี่ยก็คือ เป็นการไปซื้อจากคอก ทั่วไปนะครับเพื่อที่จะมาขายต่อให้คนรู้จักให้ตลาดวัวให้ ใครก็แล้วแต่ที่ ออเดอร์ผ่านเขาเข้ามานะครับ ส่วนนายหน้าเนี่ย ไม่ต้องลงทุนเลยนะฮะไม่ต้องลงทุนเลยก็คือ สมมติว่าท่านรู้จักคนอยู่สองคนอีกคนหนึ่งมีตังอีกคนหนึ่งมีวัวอยากซื้อวัว ก็ ผ่านตัวท่านมานะครับให้พาไปซื้อนั่นก็คือลักษณะเป็นการนายหน้านะครับหรือ อ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะครับรู้จักว่าเพื่อนคนนี้นะฮะมีวัวเยอะนะครับก็เลย รู้จักคนเยอะนะครับรู้จักวัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลย ฝากให้หาให้นะครับก็จะมีค่าสินน้ำใจค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับทีนี้กลับมาเรื่องของการซื้อมาขายไปปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหาคือ พี่น้องจะต้องดูวัวเป็นดูวัวเก่งดูวัวให้ขาดนะครับ ว่าตัวเนี้ยซื้อมาแล้วเนี่ย ทำกำไรได้แน่นอน ขายได้แน่นอน นะครับถ้า หรือว่ามีออเดอร์รออยู่แล้วสเปคแบบนี้แบบนี้ เขาต้องการเขา request มาแบบนี้เลยนะครับว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้อ่ะโอเคอันนั้นน่ะได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีออเดอร์ ก็ต้องอาศัยประสบการณ์อาศัยความรู้ดูวัวเป็นดูวัวขาดนะครับวัวตำหนิดูเป็นไหมนะฮะวัวแบบไหนที่คนเขาไม่ซื้อ นะครับ นั่นแหละครับนั่นคือปัญหาของคนที่จะทำอาชีพนี้นะครับ ส่วนข้อดีก็อย่างที่บอกนะครับ <coughs> ขายได้ไว ซื้อมามีออเดอร์อยู่แล้วขายได้เลยซื้อมาเข็นไปตลาดนัดโคกระบืออาจจะขายได้บ้างอาจจะขายไม่ได้บ้างนะฮะเพราะว่า เราดูวัวเป็นหรือเปล่านั่นเองนะครับผม อ่า มันอาจจะได้ไม่มากนะอาชีพแบบนี้อาจจะได้ไม่มากบางคนฟุกฟลุกบางคน ดวงดีๆดวงเฮงๆก็อาจจะกำไรหลักหมื่นนะครับแต่หลักแสนยังไม่เคยมีนะครับ อาอาจจะมีบ้างนะฮะถ้าเป็นประเภทวัวสวยงามวัวสวยจริงๆคนคนนั้นชอบจริงๆนะครับอาจจะมีถึงนะครับแต่ว่าหลักหมื่นเนี่ยอาจจะมีส่วนมากเท่าที่ผมสัมผัสนายฮ้อยบริเวณนี้แถวนี้เนี่ยก็จะ กำไรไม่มากอะครับนะฮะ พันหนึ่งสองพันห้าร้อย สามพันสี่พันต่อตัว นะครับก็พออยู่ได้นะฮะอ่าอย่าง <coughs> ตลาดนัดนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้เข็นไปอีกตลาดนัดหนึ่งพรุ่งนี้ลืนนี้ไปอีกตลาดนัดหนึ่งประมาณนั้นนะครับก็เป็นอาชีพที่เป็นอาชีพการเลี้ยงวัวที่ได้เงินไวที่สุดนะครับ ย้อนกลับไปวัวต้นน้ำนะฮะอย่างน้อยๆจะต้อง สองถึงสาม ปีอย่างน้อยๆพี่น้องซื้อถ้าซื้อวัวท้องมาแน่นอนอีก เจ็ดแปด เดือนเก้าเดือนมันถึงจะคลอด คลอดเสร็จก็ต้องให้มันกินนมแม่มันก่อนอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนู่นแหละครับถึงจะขายได้รวมระยะเวลาแล้วก็ปีกว่านะฮะ ส่วน <coughs> วัวขุน ก็ ช่วงนี้ราคาอย่างที่บอกนะครับก็ผมก็ยังไม่สนับสนุนนะฮะวัวขุน แถมจะต้องมีต้นทุนที่เยอะพอสมควรนะฮะนั่นก็คือในเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับถ้าอาหารไม่ถึงอาหารไม่พอ แน่นอนวัวก็ไม่อ้วนจากที่วางแผนไว้จะขุนสี่เดือนแล้วก็ขายกลายเป็นว่าหกเดือนแปดเดือนวัวยังไม่อ้วนวัวยังไม่เต็มนะครับพ่อค้ามาดูเขาก็ติตรงนู้นติตรงนี้ สุดท้าย กินตัวเปล่าๆนะครับแต่ ถึงอย่างไรนะครับพี่น้องครับ ทุก ทุกอาชีพทุกวิธีการเลี้ยงเนี่ย มันจะมี ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องถนัดแบบไหนนะครับแต่ ส่วนตัวแอดแล้วนะฮะก็ ทำหน้าที่สื่อต่อไปแบบนี้ก็รู้ก็มีความสุขดีนะครับผมก็มีความสุขดีนะฮะ หลายๆท่านหลายๆคอกหลายๆฟาร์มนะครับที่ ยินดีให้แอดไปโปรโมทให้นะครับบางคนเขาก็ช่วยค่าน้ำมันบ้างบางคนเขาก็ ให้ทิปพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ แค่นี้ก็ก็พออยู่ได้นะครับก็พอทำในอาชีพของที่ตัวเองรักนะครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไม่มากก็น้อยเช่นกันนะครับ ลืมแนะนำไปนะครับตัวนี้คือ น้องลิลลี่ <coughs> นะครับผมเป็น Beefmaster ซี หนึ่ง นะครับ ผ่านสนามประกวดแล้วก็ได้รางวัล ติดมือมาได้ธงมานะครับ เป็น ที่หนึ่งในห้องที่หนึ่งในคลาสเรียกว่า class winner นะครับ ก็ ถามว่าเปิดราคาไหม หลังไมค์มาก็ได้นะครับถ้าอยากจะ เอาไปต่อเอาไปดูแลต่อแต่เจ้าตัวนี้ สวยจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆใกล้ๆนะครับ ครับผมพี่น้องครับนี่คือ น้องลินลี่นะครับผม Beef Master ซี หนึ่ง นะครับ อายุ สิบสาม เดือนนะฮะส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีบวกลบนะครับ มีบวกลบนะฮะความยาว ประมาณ จากปลายจมูกถึงโคนหางเนี่ยเกือบเกือบสองเมตรนะครับนะครับผม เลือดก็เท่ากับ ซี หนึ่ง นะครับ <coughs> นะฮะ ถ้าสนใจก็ หลังไมค์มาดีกว่านะครับผมหลังไมค์ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ผมเองก็เพิ่งนำเข้ามานะครับเพิ่งไม่ใช่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพิ่งซื้อเข้ามาที่คอกที่ฟาร์มตัวเองนี่แหละพี่น้องนะฮะแข้งขา นะครับใช้ได้สวยเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ ยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับราคาที่ได้มาก็ ค่อนข้างเป็นราคาอยู่พอสมควรนะครับก็ พื้นที่น้อย นะครับ จะไปเลี้ยงวัวฝูงเลี้ยงวัวเยอะๆปริมาณเยอะๆแบบเขาเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับ ก็ถ้าพื้นที่น้อยๆก็แนะนำว่า เลี้ยง ดีๆเลี้ยงคุณภาพจะดีกว่านะครับนะฮะสำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะครับ เอาละครับถ้าชอบจริงๆก็ <coughs> หลังไมค์มานะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผม ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ